ปูชนียสถานที่สำคัญในแต่ละภูมิภาคของไทย ประเทศไทยมีโบราณสถานและโบราณวัตถุอีกมากมายหลายแห่ง ซึ่งเป็นศิลปวัฒนธรรมที่สำคัญอย่างยิ่ง ได้แก่ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช หรือวัดพระธาตุ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร เป็นโบราณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นมิ่งขวัญชาวเมือง นครศรีธรรมราช ตลอดจนพุทธศาสนิกชน พระบรมธาตุเจดีย์เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ปัจจุบันกรมศิลปากรได้ประกาศจดทะเบียนวัดพระมหาธาตุเป็นโบราณสถาน นับเป็นปูชนียสถานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของภาคใต้ วัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร จังหวัดเชียงใหม่ เป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดราชวรวิหาร ตั้งอยู่บนยอดดอยสุเทพ ใต้ฐานองค์พระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เป็นหนึ่งในวัดที่มีความสำคัญมากที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่ ก่อสร้างตามแบบศิลปะล้านนา มีเจดีย์ทรงเชียงแสน ฐานสูงย่อมุมระฆังทรงแปดเหลี่ยม ปิดด้วยทองจังโก้สองชั้น ลานเจดีย์เป็นจุดชมวิวทิวทัศน์เมืองเชียงใหม่ และมีทางขึ้นเป็นบันไดนาคเจ็ดเศียร ก่อด้วยปูนอย่างสวยงาม วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร เป็นวัดพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร ประดิษฐานณริมฝั่งแม่น้ำโขง ถนนชยางกูล สร้างมานานไม่น้อยกว่า 2,300 ปี ผู้ที่สร้างคือพระมหากัสสปะ พร้อมด้วยพระอรหันต์500 องค์ ได้นำพระอุรังคธาตุหรือกระดูกหน้าอกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อบรรจุไว้ในพระธาตุ นอกจากพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุในองค์พระธาตุแล้ว ยังมีของมีค่ามากมายนับหมื่นชิ้น โดยเฉพาะฉัตรทองคำบนยอดพระธาตุมีน้ำหนักถึง 110 กิโลกรัม ปัจจุบันองค์พระธาตุมีฐานกว้างด้านละ 12.33 เมตร สูง 53.60 เมตร เป็นเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมสูง และดูสง่างาม เป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนทั่วไป รวมถึงประชาชนชาวลาวด้วย วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร เป็นเจดีย์ที่สูงที่สุดในโลก ตั้งอยู่ที่ตำบลพระปฐมเจดีย์ จังหวัดนครปฐม เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร องค์พระปฐมเจดีย์เป็นปูชนียสถานอันสำคัญของประเทศไทย มีประวัติความเป็นมายาวนาน เชื่อว่าเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระโคตมะพุทธเจ้า เป็นที่เคารพสักการะบูชาของบรรดาพุทธศาสนิกชนทั่วโลก วัดอรุณราชวราราม เป็นวัดโบราณสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยา มีชื่อเดิมว่าวัดแจ้ง ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร ตามโบราณกล่าวว่ามีมาก่อนรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในสมัยกรุงธนบุรีเป็นราชธานี ถือกันว่าวัดแจ้งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมือง เนื่องจากเป็นวัดที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตจากเมืองเวียงจันทร์ องค์พระปรางตั้งอยู่ริมฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา ลักษณะรูปทรงและส่วนประกอบของพระปรางสร้างได้สัดส่วนสวยงาม สูง 81.85 เมตร รอบฐาน 234 เมตร ประกอบด้วยปรางเล็กล้อมอยู่ 4 ทิศ และมีพระมณฑปอยู่ทั้ง 4 ทิศ พระปรางใหญ่เล็ก และพระมณฑปตกแต่งด้วยเครื่องกระเบื้องเคลือบลวดลายต่างๆ และเปลือกหอยที่มีสีสันสวยงาม